หล่อหล่อเหลือเกินหล่อเหลือเกิน หล่อไหมครับของเราหล่อเปล่า หล่อมากส่งเสียงมา โอ้โหที่สุดเลยนะอ่ะ พี่เป้จะให้เขาแนะนำตัวเองนะฮะกับบทบาทที่จะแสดงแล้วกันนะครับในแต่ละคนแล้วกันนะครับไล่มาจากทางด้านนู้นเลยไหมหรือว่าทางไหนดีอ่ะทางนี้ก่อนเลยมาอยู่ทางนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพาเวลนะครับ รับบทเป็นเบนครับผม
ถัดไปครับ
สวัสดีครับ ภูนะครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม้ไปไหนไม้ไปไหน
คนมันเยอะคนมันเยอะคนมันเยอะ
คนมาเยอะ คนมาเยอะตื่นเต้นตื่นเต้นอ่า
ภูนะครับรับบทเป็นชาลีครับ ฮอนเนิร์ดครับฮอนเนิร์ดฮอนเนิร์ด
เนี่ยจริงๆอยากจะให้ทุกคนเวลาแนะนำตัวยืนออกมาสักก้าวหนึ่งได้ไหม ก้าวขามาหนึ่งก้าวอย่างงี้
สวัสดีครับทัศสุพนันท์นะครับ รับบทเป็นเวครับ
พัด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 
ครับผม ไต่รับบทลวิทย์ครับผมรับบทเป็นอารันครับ
อลัน
สวัสดีครับพลครับรับบทเป็นเจฟครับ
โอ้โห แต่ละคน
สวัสดีครับ ผมปีนโอบนิธินะครับรับบทเป็นพีคครับ
ไอ้
สวัสดีครับท็อป 10 ครับรับบทเป็นโซนิกครับ
สวัสดีครับ ไมเคิลครับ รับบทนอตครับผม
อ่า
สวัสดีครับกาฟิลนะครับรับบทเป็นเคนตะครับ
สวัสดีครับเบสเลยครับรับบทเป็นคิมครับ
ว้าว
สวัสดีครับลีนะครับรับบทเป็นดีนครับ
สวัสดีครับป๊อปครับรับบทเป็นวินเนอร์ครับ
นี่ ครบแล้ว 12 คนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูนะฮะ รอบแบบว่า premiere ของไทยในโลกเลยทีเดียว เอาจริงหรอกตื่นเต้นไหม
ตอนนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว
เมื่อกี้ยังไม่ติดปากเลยนะตื่นเต้นเนี่ย
ความตื่นเต้นมีอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไม่คุยกันมากมายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างในในโรงด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะเรามีช่วง Lucky Fan อยู่ อย่างที่บอกไว้นะครับ ใครที่ตอบคำถามพี่เป้ได้นะครับ พวกเราช่วยกันดูนะ ว่าใครยกมือนะครับ แล้วเดี๋ยวว่าคนนั้นตอบถูก ถ้าถูกปุ๊บนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลนะครับ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับเขาบนเวที 12 คนด้วย โอเคนะฮะ รางวัลมีทั้งหมด 6 รางวัลด้วยกันคำถามแรกนะครับ เป็นคำถามจากจุฬาเฮิร์บนะครับ ถามว่าสมาชิกในทีม X Hunter มีกี่คน ใครบ้างให้บอกชื่อเป็นตัวละครนะฮะ เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนนะฮะใครคิดว่าตอบได้นะครับหนึ่งสองสามยกมือครับ ใครยกก่อนใครยกก่อน สบายครับ น้องเราน้องที่ถือป้ายสบายขออนุญาตครับทีมงานมีไมค์ไหมฮะ ตอบไปเลยครับตอบไปเลยว่า สมาชิกในทีมมีกี่คนมีกี่คน มีกี่คนนะ สมาชิกในทีมมี12คนผิดนะฮะผิดนะฮะผิดนะฮะมีใครตอบได้ครับหนึ่งสองสาม ใครตอบได้ ใครตอบได้เอาย้ำคำถามนะครับสมาชิกในทีมนะครับ S Hunter มีกี่คน คนนี้นะคนนี้นะ มีกี่คน หกถูกไม่ถูก ผิดครับผม ยังไม่ใช่ครับ S Hunter มีกี่คน เอามือลงเอามือลงอันนี้คนที่ตอบได้เดี๋ยวโทษนะฮะกี่คน8คนถูกแล้วมีใครบ้าง เอาแล้วเอาแล้ว8คนมีใครบ้างเอาแล้วเอาแล้ว ไล่ชื่อไหมครับพี่แม่ขอมาอีกตัวได้ไหมจะได้ส่งน้อง เอาให้ครบมีใครบ้าง
มีพี่ ในละคร
เอาชื่อในละคร
มีพี่เวฟ
บีเบสหนึ่ง
มีชาลี
สอง
มีพี่เวย์
สาม
มีพี่อรัน
สี่ ลุ้นละลุ้นลุ้นลุ้นสกิลเพื่อนเพื่อนช่วยนี่เพื่อนช่วย
เจฟเจฟเจฟ
เจฟมาแล้วถูก
น็อต
ใครอีก น็อตถูกให้น็อตถูก
พี่คิม น็อตนะพี่คิม
มาเนี่ยข้ามน็อตไปทำไม ใครอีกคนนึง เหลืออีกสอง
โซนิกโซนิก
โซนิกถูกไหมถูก อีกหนึ่ง
ดีนดีนค่ะ
ดี ถูกต้อง เอาล่ะมาไปหาพี่ทีมงานเดี๋ยววัวกรีดขึ้นมา ถ่ายรูปกับทั้ง12 คนนะฮะบนเวทีเรียกว่าเป็น lucky fan เลยทีเดียว โอ้แม่เจ้าเชิญครับเชิญ แล้วก็ได้ของรางวัลนะครับจากจุฬาเฮิร์บด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้นะฮะ เขาเป็นคนมอบมานี่ตรงนี้มาไปตรงกลางเลยไปตรงกลางมา โอ้ยอิจฉาไหมพวกเราอิจฉาเปล่า ทำไมเธอสั่นอย่างเงี้ยทำไมตัวสั่นอย่างเงี้ย โดนลุมล้อมโดนลุมล้อม โดนลุมล้อมโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า มองกล้องกลางของเราเนี่ยกล้องพี่ที่เขาชูกันสูงๆนั่นแหละอ่ะมองกันนะโอ้โห สั่นไปทั้งตัวแล้วลูกเอ้ยโอเคโอเค อ่ะคำถามต่อไปคำถามข้อที่2นะฮะมีสิทธิ์ต่อนะครับอันนี้เป็นรางวัลจากเจเนนะฮะ3 in 1นะครับถามว่าใน trailer นะครับหนังตัวอย่างนะครับใครที่ใส่ที่เอาเสื้อมาห่มให้เว เมื่อกี้นี่ยกมือก่อน ใครเอาเสื้อมาใส่ ตอบว่า พี่อะไรนะ พี่พีท ใครรับบทเป็นพี่พีท ใครนะ ถูกต้องแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาเลยมาเวทีเลยโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว อาเจเดนนะเดี๋ยวอยากให้ใครเป็นคนมอบรางวัลไหมคราวนี้ อยากให้ใครเป็นคนมอบรางวัล ไม่ต้องเออไม่ต้องอายใครก็ได้1 ใน 12เดี๋ยวโดนลุมล้อมอยู่แล้ว เอาพี่บอลนะ พี่บอลมอบให้น้อง เฮ้ย เอาที่เหลือลุมล้อมลุมล้อมเฮ้ยลุมล้อมลุมล้อม กล้องกลางกล้องกลางตายแล้ว1 2 3สวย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  ยินดีด้วยอีกหนึ่งรางวัล โอ้ย ฟินนะฟินนะฟินนะโอเค เหลืออีกนะเหลืออีกนะพวกเราสู้นะสู้ๆต่อไปรางวัลที่3นะครับเป็นรางวัลจากเบทาโกรนะครับในหนังตัวอย่างเหมือนกันใน trailer นะครับซีนที่เบฟแล้วก็ชาลีเขานั่งดูดาว เขานั่งดูดาวนั่นแหละนั่นแหละถามแบบนี้เลยนี่แหละถามว่า มีดาวตกกี่ครั้ง มีดาวตกกี่ครั้ง
มันมีแบบ
ไม่รู้มีกี่ครั้งในตัวอย่างในตัวอย่างนะในตัวอย่างใครจะตอบยกมือ1 2 3นี่3 ครั้งผิดครับ4ผิดครับ ใครตอบว่า1 ครั้ง1 ครั้งมาเลย ในตัวอย่างมันมีครั้งเดียวในตัวอย่างมีครั้งเดียว มันบอกว่ามีอะไรฟื้นเลยใช่ไหมใช่ไหม ถูกต้องเฮ้ยถูกต้อง ตายแล้วอิจฉาอิจฉาตาร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากให้ใครมอบของรางวัล อยากให้ใครมอบของรางวัลพูดมา น้องภู น้องภูมอบของรางวัล ตรงกลางนะครับน้องภูครับแล้วที่เหลือลุมล้อมลุมล้อมลุมล้อม ช็อตนี้หายากนะนี่ lucky fan พี่แม่จัดให้แบบนี้เลยนะโอ้ยไม่ได้จะได้กันง่ายๆนะ นะฮะ โอเคขอบคุณครับเกลียดความจือปากของเธอจังเลยนะ มีความจือปากด้วยต่อไปเป็นรางวัลที่4นะครับจากแลคตาซอย ใน trailer เหมือนกันที่เราได้ดูกันไปอลันครับอลัน มาที่อลันนะอลันใส่สร้อยข้อมือตัวอักษรอะไร โอ้โหรวดเร็วมาก ตัวเจถูกต้อง มา โอ้โหมาเร็วมาก พวกคุณที่ดูเก็บรายละเอียดเก่งมากนะ ยอมรับเลยนะนี่คือสุดยอดนะฮะเก็บรายละเอียดดีมาก อยากให้ใครมอบจ้า พี่แบงค์จ้าพี่แบงค์มอบหน่อย ตรงกลางเลยพี่แบงค์ อ้าวดูกล้องกลางนะพี่เป้นับจังหวะให้นะ1 2 3ไป ลุยที1 2 3ไป โอเค ขอบคุณมากครับ ยังเหลืออีก2ชิ้น เหลืออีก2ชิ้นนะฮะคำถามต่อไปคำถามที่5เป็นของมาม่า รางวัลที่จากมาม่านะครับได้ trailer เหมือนกัน ตอนจบในหนังตัวอย่างนะ เบบพูดว่าอะไร หุย ขยกว่าไงว่าไง เดี๋ยวนะเธอมาใกล้ๆหน่อยว่าอะไรนะ ถูกต้องโอ้โหเป๊ะมากประโยคเป๊ะมาก มันเกินไปไหมเนี่ยเกินเบอร์ไหมเนี่ยประโยคเป๊ะเกินใช่ไหมเมื่อกี้คุณพูดอีกทีถูกไหม
ผมพูดว่ากูพิทเว็บคนอย่างกูไม่มีทางแพ้
แล้วหัวชนด้วยโอเคเชิญครับเชิญมาเลยมาเลย สุดมากสุดมาก อยากให้ใครมอบ น้องภู ไม่ได้เธออย่าโลภ <laughs> ไม่ได้เธออย่าโลภน้องภูก็น้องภูจะมาขอสองอะไร <laughs> อ้าวตรงกลางน้องภูมาตรงกลางยังไงก็12คนรุมล้อเธออยู่แล้วเฮ้ย <laughs> อ้าวกล้องกลางกล้องกลาง1 2 3ไป1 2 3อีกทีหนึ่ง โอเค หมั่นไส้นางเหมือนกันนะบางทีนะ เธอเรียกใครที่รักเธอเรียกใครที่รักเป็นที่รักของเธอแล้วเหรอ อันนี้ลูกชายอันนี้ที่รักโอ้ย โอ้ย <laughs> หมั่นไส้จริงเลยอ่ะเหลืออีกหนึ่งรางวัลพวกเราสู้หน่อยนะ รางวัลนี้มาจากไอชีอีครับถามว่า PIT BABE THE SERIES ดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ไหนตอนกี่โมง ได้ที่ไหน ได้ที่ไอชีอีกี่โมง 4 ทุ่ม 15 4 ทุ่ม 15ถูกไหมครับพวกเรา ถูกต้อง โอ้ตายแล้ว กรี๊ดจนตัวจะแตกแล้วเนี่ย โอ้แม่เจ้า อยากให้ใครมอบของ ฮะ พี่เบนพี่เบนเอาพี่ตัวสั่นหมดแล้วเลยตัวสั่นมาก ตัวสั่นมาก พี่เบนโอบเอวพี่เบนโอบเอวพี่เบนโอบเอวโอ้ยโอ้ย โอ้ย หนึ่งสองสามดูกล้องกลางครับหนึ่งสองสามดูกล้องกลาง โอเค ยินดีด้วยยินดีด้วย โอเคครับ
ดีด้วยครับ
มีความสุขแล้วเนาะมีความสุขแล้วเนาะฝันดีมีความสุขแล้วนะโอเค เอาละเดี๋ยวเราคงจะได้เข้าไปดูข้างในแล้วมีอะไรอยากจะบอกอะไรสั้นๆนี้เป็นตัวแทนของเพื่อนหน่อยแล้วกัน
ก็อยากจะบอกว่า Pit Babe The Series นะครับ EP 1 นะครับ เรามีนัดกันวันนี้นะครับ3ทุ่มตรงครับ #PitBabe EP 1 นะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าเราจะมีของ ถ้าได้เทรนด์1เนี่ย เดี๋ยวจะมีของให้
หุนเหรอเอ้ย
มั้งนะ
ฝากด้วยกันละกันฝากด้วยละกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวพี่เป้จะให้น้องๆไปเก็บตัวด้านบนแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปมีโชว์ด้านบนด้วยถูกไหมฮะนะครับพวกเราครับขอเสียงดังๆกับ12นักแสดงจากพี่เป้หน่อยเร็ว เอาล่ะเอาตรงนี้เวทีนี้ประมาณนี้นะครับ